สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของสองตัวล่าง หกชุดตรงนะคะ ก่อนจะมาดูสองตัวล่างนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชค จากช่องจับเลข channel ค่ะ เอามาดูของสองตัวล่างนะคะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแอดหาสีก่อน สูตรนี้หลักสิบใช้หลักพันนะคะ คูณด้วยสี่ หลักพันก็คือเลขเจ็ด เจ็ดคูณสี่ได้ยี่สิบแปด แล้วบวกด้วยสิบบนคูณสองก็ได้สี่บวกสามคงที่นะคะ เจ็ดบวกสี่ได้สิบสอง สิบสองบวกสามได้สิบห้า ก็ได้ห้า x บวกสามก็เป็นแปดนะคะ ได้ห้ากับแปดหลักสิบ ส่วนหลักหน่วยใช้ เห็นไหมคะ อ่ะ ส่วนหลักหน่วยใช้หลักพันนะคะ หลักหมื่นกับหลักพันบวกกันได้เจ็ด เจ็ดบวกร้อยหน้าครั้งที่สามคูณสองก็ได้แปด เจ็ดบวกแปดได้สิบห้า สิบห้าบวกแปดอีกได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ด ก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ อันนี้นับเรียงตัว อันนี้บวกสาม บวกหนึ่ง แล้วก็บวกหนึ่งนะคะ ก็จะได้ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง แล้วก็ ห้าสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แล้วก็แปดสอง ออก ห้าหนึ่ง นะคะ เข้าตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็เข้าเป็นงวดแรกเนาะ ห้าหนึ่ง นะคะ เอามาดูงวดที่สองนะคะ งวดที่สองใช้หลักพันคูณสี่ แปดสี่สามสิบสอง บวกสิบบนคูณสองได้ศูนย์บวกสามคงที่ก็ได้ตัวเดิมนะคะได้ห้ากับแปด ส่วนหลักหน่วยก็ใช้หลักหมื่นบวกพัน ก็ห้าบวกแปดได้สิบสาม สิบสามบวกหก ก็เป็นสิบเก้า สิบเก้าบวก สี่ ก็เป็นยี่สิบสามบวกเจ็ด ก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สองก็ได้ตัวเดิมนะคะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่งแล้วก็แปดสองออก ห้าศูนย์นะคะเข้าตัวนี้เนาะ ถูกเป็นงวดที่สองนะคะ อันนี้ออกอะไรเอ่ยออก ห้าหนึ่งเนาะแอดเขียนตรงนี้ก็แล้วกันนะคะตรงนี้ก็คือ ห้าสอง อ่ะ มาดูงวดที่สามนะคะ เจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดสองสิบสี่บวกสามก็ได้สิบสาม สาม อ๋อสี่เนาะ เจ็ดแปดบวกสี่ได้สิบสอง สิบสองบวกสามก็เป็นสิบห้าก็ได้ตัวเดิมอีกนะคะ แล้วก็บวกด้วยสี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสาม สิบสาม บวกสองเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ด ก็ได้สอง สาม สี่ ก็จะได้ห้าสอง ห้าสาม แล้วก็ห้าสี่ แปดสอง แปดสามแล้วก็แปดสี่ออกตัวนี้นะคะห้าสี่ ตัวนี้เนาะห้าสี่ อ่ะมาดูงวดที่สี่นะคะ แปดสี่สามสิบสอง เก้าสองสิบแปดบวกสามคงที่สิบสิบสาม สิบสามก็ได้สามบวกสามก็เป็นหก หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าบวกสี่ สิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ด ก็ได้ยี่สิบสองได้สอง สาม สี่ งวดนี้ก็จะได้สามสอง สามสาม แล้วก็สามสี่นะคะ แล้วก็ หกสอง หกสาม หกสี่ ออกสามสองนะคะ เข้าตัวนี้เนาะ สามสอง อ่ะ มาดูงวดที่ห้านะคะ เจ็ดสี่ยี่สิบแปด แปดหกสองสิบสอง บวกสาม ก็ได้สามตัวเดิม บวกอีกสามก็เป็นหก เจ็ดห้าสิบสองนะคะ ใช้หลักหมื่นกับหลักพัน เจ็ดห้าสิบสอง บวกด้วยแปด ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด บวกเจ็ด ก็เป็นสามสิบสี่ สี่ห้าหก ก็จะได้สามสี่ สามห้า แล้วก็สามหก หกสี่ หกห้า หกหก ออก สามหกนะคะ คือตัวนี้เนาะ ออกสามหก เข้าเป็นงวดที่ห้านะคะ อ่ะ มาดูงวดที่หก เก้าสี่สามสิบหก แปดสองสิบหก บวกด้วยสาม ก็ได้ห้า ได้แปด หก หกบวกเก้าได้สิบห้า สิบห้าบวกสอง ได้สิบเจ็ด บวกศูนย์ได้ศูนย์ สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวก ศูนย์ได้สิบเจ็ด แล้วก็บวกเจ็ดได้สามสิบสี่ ก็ได้สี่ ห้า หก ก็จะได้ ห้าสี่ ห้าห้า แล้วก็ ห้าหก แปดสี่ แปดห้า แล้วก็แปดหก ออกแปดห้านะคะ เข้าตัวนี้ เป็นงวดที่หกนะคะ อ่ะ มาดูงวดที่เจ็ดที่กำลังจะถึงนี้นะคะ หกคูณด้วยสี่ก็ได้ยี่สิบสี่ สองคูณสองได้สี่บวกสามคงที่ แปดบวกสามได้สิบเอ็ด บวกสามก็ได้สี่ อ่ะ ต่อไปหลักหน่วย หกบวกหกได้สิบสอง แล้วก็บวกอีกแปดก็ได้ศูนย์ ใช่ไหม หกบวกหกได้สิบสองได้ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ด ก็สามสิบเอ็ด ได้หนึ่ง สอง สาม มันก็จะจับได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม ถ้าเด่นนะคะ แอดว่าสองตัวนี้เด่น ถ้าแต้มนะ ถ้าแต้ม แต้มสูตรเก่านะ แต่มันหลุดนะคะ แต่แอดจะเขียนไว้ให้ แต้ม เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง ถ้าหลุดมาก็อันนี้แต้มหก นี่แต้มเจ็ดนะคะ ได้แต้มนี้ ตัวนี้แต้มเจ็ด แต่หลักหน่วยมันชนที่ตัวเด่นนะคะ ก็คือเลขสองเนาะ แอดว่ามันอาจจะมาแต้มหลุดอีกก็ได้นะคะ หรืออาจจะเข้าแต้มก็สี่สาม เดี๋ยวแอดขอดูก่อนนะคะว่าดับไหม มีดับไหมสี่สาม สี่สามติดดับนะคะ แต่ว่ามันก็เคยหลุดนะ อันเนี้ยแอดก็เก็บไว้พิจารณานะคะ เดี๋ยวแอดไปดูสูตรอื่นอีกทีนึงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ เห็นไหม มันยัง ยังไม่ได้เนาะ มันยังนั่นไปอีกหน่อย อีกนิดนึงนะคะ อ่ะ ได้แล้วเนาะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ